สวัสดีครับกลับมาพบกับรอบวันข่าวนะครับวันพุธที่ 28 พฤศจิกายนครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับเราก็มีบรรยากาศในหลายพื้นที่มาให้ติดตามครับรวมถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลวันที่ 3 นะครับซึ่งก็ยังคงพุ่งเป้าไปที่ปัญหาการทุจริตครับซึ่งล่าสุดนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อเวลา 23:49 น.ที่ผ่านมาหลังจากที่อภิปรายกันนานกว่า 12 ชั่วโมงครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลวันที่ 3 วันสุดท้ายฝ่ายค้านยังคงเน้นการอภิปรายนายกรัฐมนตรีที่บกพร่องปล่อยให้มีการทุจริตในหลายหน่วยงานรวมทั้งงบประมาณแก้ปัญหาน้ำท่วมและยังขัดขวางการตรวจสอบทุจริตของปปท.จนมีการสั่งย้ายอดีตเลขาปปท.การอภิปรายเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อมีการพูดถึงประเด็นปล่อยปละละเลยไม่ถอดยศพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจนมีการโต้ตอบกันไปมาของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านผลพวงจากการอภิปรายทำให้สสพรรคเพื่อไทยเตรียมยื่นถอดถอน 6 สสพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ฐานอภิปรายนอกประเด็นที่ได้ยื่นญัตติไว้ทั้งนี้จะมีการลงมติไว้วางใจหรือไม่ในเวลา 9:30 น.วันนี้ เทศกาลลอยกระทงในหลายจังหวัดยังคงคึกคักที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ไปสัมผัสอากาศหนาวยังได้ร่วมงานลอยกระทงรอบโบสถ์ที่แปลกไม่เหมือนที่ใดบนเนินเขาวัดบรรพตารามหรือวัดบ้านใต้ที่จัดไว้อย่างสวยงามแปลกตานอกจากนี้ยังมีการประกวดนางนพมาศและหนูน้อยนพมาศการแสดงรำวงย้อนยุคสืบสานประเพณีที่ดีงาม ส่วนที่พิษณุโลกจัดงานลอยกระทงประเทศไทยสืบสานตำนานหน้านาทีประเพณีสี่ภาคและลอยกระทงนานาชาติให้นักท่องเที่ยวสัมผัสบรรยากาศประเพณีลอยกระทงแต่ละภาคและวิถีชีวิตชาวเมืองสองแควทั้งการรับประทานขันโตกชมการแสดงวัฒนธรรมและแสงสีริมสองฝั่งแม่น้ำน่าน ส่วนที่กรุงเทพหลายพื้นที่จัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับกิจกรรมลอยกระทงในช่วงเย็นวันนี้ พักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจครับทั้งม็อบสวนปาล์มนะครับที่ล่าสุดเกิดการปะทะกันอีกรอบรวมทั้งเหตุเพลิงไหม้โรงสีในโครงการรับจำนำข้าวนะครับและก็การปล่อยตัวภรรยานายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะครับ กลับมาช่วงที่2นะครับมาติดตามกรณีกลุ่มผู้ชุมนุมชาวสวนปาล์มจังหวัดกระบี่ครับรวมตัวขับไล่กลุ่มเกษตรกรเรื่องที่ดินทำกินนะครับจนเกือบมีการปะทะกันเกิดขึ้นขณะที่ความคืบหน้าคดีนายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะล่าสุดครับศาลปล่อยตัวภรรยาแล้ว กลุ่มชาวบ้านตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่กว่า 200 คนพร้อมอาวุธไม้และท่อนเหล็กรวมตัวขับไล่กลุ่มเกษตรกรที่ยึดสวนปาล์มน้ำมันกว่า 1,000 ไร่ของบริษัทเอกชนมานานกว่า 7 เดือนเพื่อนำที่ดินกลับมาทำมาหากินจนเหตุการณ์ตึงเครียดตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่กว่า 300 นายต้องเข้าควบคุมสถานการณ์แต่การเจรจาไม่เป็นผลทำให้กลุ่มชาวบ้านยิงหนังสติ๊กเข้าใส่บ้านของอีกฝ่ายและประกาศจะกลับมารวมตัวกันใหม่เช้าวันนี้พร้อมขีดเส้นให้เจ้าหน้าที่นำกลุ่มเกษตรกรออกจากพื้นที่ภายใน 9 นาฬิกาวันนี้ นางสาววิลสาจันทรบัญชรภรรยาของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสองสามีภรรยาในจังหวัดเพชรบุรีได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาหลังทนายความยื่นหลักทรัพย์เงินสด 300,000 บาทขอประกันตัวซึ่งศาลเห็นว่าผู้ต้องหาเป็นผู้หญิงไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานในคดีได้จึงอนุญาตตามที่ร้องขอส่วนพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ศาลยังไม่อนุญาตให้ประกันตัว เกิดเพลิงไหม้โรงสีข้าวทองมหาสารคามจุดรับจำนำข้าวเปลือกประจำปี 2555/2556 ของจังหวัดมหาสารคามหลังเร่งอบข้าวเปลือกที่มีความชื้นสูงจนไฟฟ้าลัดวงจรลุกไหม้ในเตาอบทำให้ข้าวเปลือกกว่า 400 ตันเสียหายเจ้าหน้าที่ต้องเร่งขนย้ายข้าวเปลือกที่กองรวมกันบริเวณใกล้เคียงให้ออกห่างป้องกันไฟลุกลามโดยใช้เวลาฉีดน้ำกว่า 1 ชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ ปิดท้ายรอบวันข่าวคืนนี้นะครับด้วยบรรยากาศความสวยงามของเรือประดับไฟครับที่ล่องตามลำน้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพในค่ำคืนเทศกาลลอยกระทงวันนี้ครับหมดเวลาของรอบวันข่าวในวันนี้แล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ